เดี๋ยวเจ้าไปดูเขาว่า
ปาโต สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะอิหยังเนี่ยซ้ำใส่เสื้อคู่พี่น้อง
สบาย
เอาแล้วนัดกันบ่นี่นะ ฮะ นัดกันดิชุมเจ้านัดกันดิ เออ ปาโตพี่น้อง ปิดหมักพริกซอยกันพี่น้องเอ้ย
ว้าย บ่ได้นัด บ่ได้นัดว่ะ
เออ
มามาเล่นเพื่อนเพิ่น
อืม
กะ
ป้าเมาบ่จักเห็นในจานใส่เสื้อสีดำก็ใส่น้ำบ่จักอันนี้นะฮะ บ่
อ้าวใส่น้ำตัวเห็นบ่
โอ้ยป้าเมา <laughs> เพิ่นอยากใส่เสื้อคู่สีดำอีก อ้าวคือบ่สบายดีพี่น้องอ่ะนะพัดผ้ากระปิดบักผิกเสย มึงอย่ามาแทรกมึงออกไปไกลๆมึงนะ มึงบ่แม่นครูจิ้นมึงนะออก มึงอย่ามาเป็นก้างขวางคอแถวนี้
แต่ร้อนมือ
อืมไต้หลอนมันนี่ เขากำลังอินกันน่ะ
ยัง
นี่พี่น้องมื้อนี้เฮากะ บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็โทรเอาญาติพี่น้องมากินต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ไก่ไผ่
มีต้มไก่ไก่เบาแพงมื้อนี้
บ่แพง
เบาแพงเพิ่นจับมาสองตัว เพิ่นว่าบ่ให้ซื้อป้าเมาว่าสิซื้อร้อยหนึ่งป้าเมาเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อดอก
สบายดีพี่น้อง
นี่ยายสีมื้อนี้ยายสีมาเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้อง ฝากเข้าไปกดติดตามช่องยายสีเด้อพี่น้องเด้อ
ครัวบ่
เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องเพิ่นเนาะยายสีเพิ่นกับคนติดตามบ่ทันหลายๆซับ
ให้เอามา มาสามโตเอามาสองบ่
เอามาซองบ่ให้ซื้อ
สบายดีพี่น้องอยาก
อืม
บ่ว่าสิ
ซื้อพิเศษตัวหนึ่ง
บ่ว่าสิซื้อ
มันบ่ขายมันขี้ที
ไม่เอา
อ๋อ
โตบ่คายค่ะ
ใช่แหละ
บ่คาย
มันไปใช่แหละเฮ้อ นี่
มื้อหน้าจะมาอีกสองโตบ่ต้องซื้อ
แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปกดติดตามในช่องบ่าวแพงเนี่ยเนาะ เอฟ ซี บ่าวกัปตันให้เพิ่นผ่านไวๆเนาะพี่น้อง แล้วก็ช่องยายสีเด้อ เข้าไปกดติดตามให้เพิ่นแหน่เนาะ
มื้อนี้กะพี่น้อง
กดติดตามแล้วแล้วก็เบิ่งกัปตันนำเนาะพี่น้องเนาะ
มากินต้มไก่แซ่บๆนะบัก
บ่แม่นเอาไปกดติดตามไปเบิ่งเขาแล้วลืมบ่าวกัปตันเลยบ่ได้เด้อพี่น้องกัปตันหายเลยได้เออ
ยิ้มในเลขสไนได้น่ะ
ไป
บ่แพง
อืม
มากินต้มไก่แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
กินต้มไก่ผู้สลามพี่น้องมื้อนี้สลามเขาคั่วพี่น้องมื้อนี้อู้
บายดีพี่น้อง
แน่นอนมื้อนี้แน่นอนเนาะ
สลามหมายหมายความว่าแนวใดเฮ้ย
เออ สลามคือว่ามันหกกว่าหมู่เออ มันหกกว่าหมู่
สลามมันหก
เออ โอ้ยกัปตันน่ะหมักสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย สำนัดกันมาเสือเพิ่นกะแพง
เสื้อก็คือกันเนาะ
ใส่เสื้อดำ
เออ
บ่อยากคือกันแต่อย่างเดียว
แนวไหน
อัน อันนี้เฮ้ยเพิ่นสิฮ้องทางใดครับ
เกิบแอดด้า
บ่บ่คือแต่ต้นนี่ล่ะ
โอ้ยเปลี่ยนใส่แน่จานเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนจากแอดด้าเปลี่ยนใส่อันใหม่แน่ซื้อที่แน่
ไว้
เอาเนี่ยมามึงดูเนี่ยมามึงดูสีแคปขึ้นหน้าจอนี่หนึ่ง
ได้ได้สามปีเลยเฮ้ย
เอายิ้มยิ้มป้าเมาคือเหือออกลายแท้นะโอ
มันฮ้อดเลย
ย แม่นบ่แม่นนั่งใกล้ผู้บ่าวเลยเหือ
มันเคิน นางใกล้ผู้บ่าวเลยเคิน
เออเอามามามาสีแคปขึ้นหน้าจอนี่หนึ่งป้าเมาหนึ่งสองสามยิ้มในที่จานขีด เออโอ้ยกิ่งทองใบยกคู่นี่พี่น้อง เออ บอกกิ่งทองใบยกแต่ผมป้าเม้าเด้อพี่น้องเด้อ
มันหงอก
มันงอกแล้วผมป้าเม้าอะ เฮิน เฮ้ยคู่นี่รุ่นเด้อพี่น้องเด้อคู่นี่เด้อ จักสิเป็นจังใดเนาะ จักสิ
บวมจนหงอกเนาะพี่น้องเนาะโพดแล้วได้นี่
อืม จักสิไปหอดไซละคู่นี่นะเออ มันปิดหมักพริกพี่น้องปิดหมักพริกสิขัวเฮ็ดแก้ว มีหลายคนเด้อพี่น้องมื้อมามื้อนี้ มีหลายคนเนาะหมู่คู่กัปตันก็มาหลายมื้อนี้
ข้าก็เว้าบ่หลายปานใดเด้อมันมันหลายคนอ่ะ
อ่า อายเพิ่นว่าเออหลายคนเหรอ
อาย
แถมมาเฮือนในสาวแพงป้าเม้าเพิ่นก็เลยอายเพิ่นว่า
เป็นอายเป็นอาย
อาย หมู่คู่หลายคนน่ะนะฮะ
เออหมู่คู่เรามาหลายคนเพิ่นอายเพิ่นว่าเอ้ยบัด
ท่านอยากท่านอยากฟัง
บัดลักไปเล่นกับป้าเม้าสองคนน่ะน่าเนาะเออ
โอ้ยอย่าเอาเรื่องจริงมาเว้าสิเลย
เออ เอออย่าเอาเรื่องจริงมาเว้า
เที่ยงคืนเมื่อคืน
เที่ยงคืนพุ่นน่ะ ปอต้องไปเล่นน้ำป้าเม้าอันไหน
อย่าสุปากคนสิได้ยินหลาย
เออ เล่นเที่ยงคืนยังว่าอย่าสุปากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกัปตันผู้แลสินยางไปพู ว่ามีไผแน่พี่น้อง เนี่ยมีเคยเท่าอาบน้ำป้าแป้งอย่างดี
สวัสดีพี่น้อง
ต่อไพ่ละ ปาตัว มีอะนะหมู่เพื่อนกัปตันมาแล้ว ไอ้คู่ฮีโร่พี่น้อง ฝากซ่องด่วนเฮ้ยมึงยังเห็ดอยู่เพื่อน
สบายดีสบายดีเนาะฝากซ่องน้ำเนเด้อ
เออ
สื่อซ่องบาวฮีโร่เนาะ
บ่าวฮีโร่พี่น้องหมู่กัปตันแหละฝากจะโดนแล้วแต่มันก็ยังบ่ขึ้นจ้าเถื่อนี่เออ
คนติดตามมาก็ได้สี่สิบคนเนาะพี่น้องเลย
แมน กัปตันแซ่ให้ขึ้นจักคนวะขึ้นสีปลาย
ขึ้นเศร้า
ขึ้นเศร้า
<laughs> กับ
แล้วก็เข้าเขาไปกดติดตามให้เพิ่นเด้อเนาะพี่น้องบ่าวฮีโร่เนาะอืม
เจ้าเจ้า ขอบพระคุณขอบพระคุณที่ว่าติดตาม
อันนี้เด้ อันนี้หมูกัปตันคือกันเนาะหากันได้มาเจอกันแต่ตั้งแต่ช่วงโควิดพี่น้องล็อกดาวน์สบายดี เอฟ ซี เนี่ยตีโอ้ยเดี๋ยวอัดเขานี่ซะบ่เนาะ
ว่าบ่เก่งให้ว่าบ่เก่ง
เอออัดเขาซะบ่บ่สบายดี เอฟ ซี อืม มีบ่าวแสงนำ
สวัสดี
อ่าบ่าวแสงบ่าวแพง
ให้ข้างหลัง
ไอเอ้ยเสียงยังเฮ้ยจอบปิดก่อนดู เอ้ยมีไฟมาวะมือนี่วะ
ทำอะไรคะ
โอ้ยแม่น้องลิงสิบ่ปาดคอซะบ่มือนี่
อีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะแม่น้องลิงเนี่ยนะ
มามีแต่ผู้สาวโหลดกันมานะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาออกเนี่ยโทรศัพท์นะให้เพิ่นเบิ่งตาตาเนี่ย
กล้องสดกล้องสดบ่แม่นหน้าสดบ่อยาก
ยังหนาสุด <laughs> หนาสุดก็บ่อยากให้เห็นอีกพี่น้องเออ
โอ้ยผู้สาวกันเนาะ
สดแห้งเกินจะไปล้างหน้าล้างตามาเรียบร้อย
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปหาแสงไฟก่อน
กูแหละพี่น้องกำลังต้มไก่เนาะเดี๋ยวใส่เบิ่งตอน กันนะเด้อพี่น้องเด้อตอนกินเด้อ
เป็นโทรศัพท์
อืมพี่น้อง แล้วไปทีเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะต้มไก่เนาะ
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ทันได้เห็นหน้าหรือสบายเลย
เคยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวน้ำกันเด้อเบิดสุคน
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงเด้อมากินข้าวนำ
กลมลง
ครอบครัวบ่าวกัปตันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ <coughs> มื้อนี้เอ้ยมีผู้บ่าวสำน้อยมาจีบป้าเม้าหวานเป็นหวานเลยมื้อนี้ต้มไก่เนาะ กัปตันก็คิดไอ้ คิดดีใจนำป้าเม้าเลยพี่น้องเอ้ย
สองเสือ
เออ
เขิน
เพิ่นแขวสะอาด
เออกัปตันก็ดีใจนำป้าเม้าเอ้ยเพิ่นมีผู้บ่าวสำน้อยมาจีบมาล้มเพิ่นพี่น้อง เออ กัปตันเบิ่งคลิปก็หัวขวัญเนาะพี่น้อง
เพิ่นแขวสะอาดตรงนี้
เออ เพิ่นมาตำหมักพอกหมักพริกได้กัปตันบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งลืม มัวแต่ไปเว้ากับหมู่เนาะพี่น้องเนาะกลับมาตำแล้วแหละ มื้อแลงนี่จักสิตีหยังเด้เนาะมื้อแลงนี่เนาะสิล่มกันนี่
ที่มือยายสีบ่น
แม่
บ่
สลามอยู่ใช่สลาม
มื้อแลงนี่ตีหยังจังสิเมื่อสิไปลักจอบฟังมึง <laughs>
ขอบใจเนาะบ่น้อยต้มไก่ให้กิน
เออฝากกดเข้าฝากเข้าไปกดติดตามช่องยายสีเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
แก้วมันจางบ่ว่าจำมันได้สมัคร
เข้าไปกดให้เพิ่นแหน่เนาะเพื่อให้เป็นกำลังใจให้เพิ่นเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
หมู่บ้านตีสอง แต่มื้อนี้ยังบ่ฮู้ว่าจะเป็นตีหยังเฮ้ย
เออ
อืม
เว้ามื้อคืนนี่เที่ยงคืนเออมื้อนี้เว้าวันนี้ปตีสองอีกเลย
เที่ยงคืน บ่ กลัวเพิ่นสินอนได้น่ะตีสอง
เอานอนแต่ตีสอง
เออเพื่อสินอนได้
จีบจีบสาวน่ะเที่ยงคืน
เป็นหยังคือนอนบ่หลับเจ้าเมื่อไรคิดฮอดแต่ว่า
ฮะ ว้าย กะ
จังนอนบ่หลับห่า
กะกะมีส่วนอยู่
จนตีสองพุ
ก็ไม่อยากจากเลยเนาะ
มีกะมีส่วนอยู่นิดนึง
นิดหนึ่งยังตีสองกันห่วงร้ายกันไปจอดแจ้งอยู่
เฮ้ยลูกจะกินข้าวแล้ว
มันหนักตับเลยเลย ก็
อีละ อีละ
อุ้ยแมนยูมันจางยึดลูก
ยังจาง
แก้วจำยำเลย
โอ้ยเท้าเท้าเท้า
จำยำเลยจะสมัคร
เข้มบ่แห้ง
ชิมบ่ ชิมบ่ใช่
อย่ากินเค็มแล้วมันแพ้ไตร
วันลิ้นเจ้ามีปัญหาอะไรกันนะ เข้ม
เดี๋ยวว่า
อืม
มันเป็นโควิดบ่
ไปไปไป
เฉพาะต้มไก่นี่ก็นัวสุดๆเลยนะ
มาดีสองสอง
มันเป็นโรคโควิดดังยังได้กินอยู่
อยากรู้ว่า
แซ่บขนาดเลย
นัวนัวหน่อยนัวนัวหลายจิ้มลึกๆเดี๋ยว เดี๋ยวไปฮอด มันได้ล่ะ
อีละ
เห็นตาอยู่
เหลือเป็นตะกล่อง
เห็นอยู่บ่บ่เห็นเนาะ
มันเหลือตาแผล
มันเห็นตาบ่
เอาเห็นไผมากับคนผู้หญิงสองคน
เสามาครับ
น้องกัน
กับไผ
แม่นอะไรเนาะ
สามโมงกลับประมาณ
มันเกี่ยวกับผู้สาวกับ
มื้อนี้คือบทส่วนยายซีมานำ
เรากินผักกะเพรา
อืม
หืม
ทอดกะเพรา
อืม แล้วว่าเด้อเก่งจะกลับมากินอยู่เที่ยงนา
เนี่ยกินฮอดยายซีอยู่นี่ก็
อืม
โอ้ยเฮ้ย นอนหายตื่นหนึ่งเนาะ ยังเห็นหมาไก่อยู่
โอ้เนาะ
ว่าวันนั้นติ
อืมไปนั่งหอเทือน
อืมตั้งมาไว้ติ
สั่งมาน้ำเจ้าไปเอาอีกสามโล
อืม พ่ออีนั่งจังให้กับแฟน
หายว่าจังไดปันจะได้ยินเอาหาย
อ้าวตัวเราเนี่ย เอาไปไปถาเจ้าฮันเด้ว่า
<coughs> อย่าหวานได้เด้อสองคนน่ะเด้อ
ปฏิข่อยได้บ่เจอว่ะ
เอ้าแซ่ละผัดลุมเดี๋ยวว่าสิเอาไปผัดให้พี่ตก
เออฮะ
พุ่นอยู่เพื่อนกลัว
เธอเป็นยังเธอจังมาสะมาคำเธอเห็ดหลี่
กินหลีอยู่ใส่
เห็ดหลี่ไปเห็ดหลี่อัน
เห็นอยู่ห่วย
กลางหมอนจุ่มเฮาไปอาบน้ำต้นตากมาเลย
อืม
เฮ็ดแบบว่าไอ้ ปลามันจะ เขาเล่นกลางนะ มันบดเกาะแคมได้เวลาไป เขาเล่นกลางยิงตรงอย่างเดียว
เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้กินกุ้งได้หลายได้หน้าหนาว
สบายดีพี่น้องกัปตันบ่ได้มากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ากัปตันนั่งกับหมูเนาะ
สิให้เบิ่งแต่ข่อยนี่บ่คือบ่ไปเบิ่งผู้อื่นแหน่
เออ บ่บ่ คลิปนี้เน้นป้าเมากับผู้บ่าวสำน้อยกำลังอินกำลังมาแห้งเนาะพี่น้องเนาะ
ต้มไก่ก็แซ่บแซ่บพี่น้องในใจก็อยากงัดใส่งัดใส่ครับอยากอายผู้บ่าวเดี๋ยวนี้
เฮ้ย มึงอิจฉาอยู่ หืม
ธรรมดา
เพิ่นมีคู่แล้วอันนี้
ธรรมดากับอิจฉาเนี่ยที่คืออยู่บ่หาคือเขาอยู่บ่
บอกแล้ว
บ่คือติ
ตีล้างใจแล้วอ่ะ
แต่ละคู่บ่คือกัน
กูหนึ่งเป็นหนึ่งกูหนึ่งเป็นหนึ่งเนาะ
แม่น
เขาไม่ปามัน พี่แย่คือกันนะ
จะแหละคือกัน
กินยังกับกินข้าวคำน้อยๆบ่
ต้องเบิ่งต้องเบิ่งเฮิงๆเนาะ
เออ
อืม
เกรงใจไอ้
แม่น ตัด
หิวน้ำหิวได้ข้างแน่ได้
อืม มันคบกันไปโดนๆแบบ
พอได้แล้ว
ปีสองปีก็ออกก็กินคำใหญ่แล้วเผื่อบ้าน
เอาตามสบายเลยเด้ออยากงัดคำใหญ่ก็งัดโลด
อืม
หมดแล้วก็อายคือกันเนาะ
ต้องอาย
ต่าง
จักโตบ่ปุ๋ยเห็น
ต่างคนต่างอายได้เห็นไหม
สอง ไปสามตัวหนึ่ง
ต้มน้ำกันเลย ทุกคนไม่ได้จงมาย่างบ่
ขนาดต้มจนน้ำบกนั่น ยังเหนียวคือเก่าบ่
เหลืองทำที่เกาะเลย
อืมโอ้ยมันจะแม่น
ยาว โอ้โหนก
แล้วล่างก็ไปร่วมวงกับเขาบ่บ่ อืม
ของเมียที่แหลกเว้ยต่อกระจับมาเป็น
เดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้ยังว่า
เป็นเว้ย
เออบ่
สุดท้ายก็ครับมาเป็นมามือเนี่ยเขาไปเฮ็ดยังนะว่าง่ายอะไร
อืม ผักมาเว้ย
บอกกันจังรู้ว่า
มาได้ปีสองปี
บ่เป็นบ่ได้แล้วเนาะ
น้ำก็ได้ตักเนี่ยมัน ผลผ่าบ่เป็นยังได้ไปพ้นได้บ่าย
เอาแล้วเขาเอาบ่ข่อย
เอามึง
ไปถามเขาเอาบ่ข่อย
อืม
เห็ดก็ทุกอย่างข่อย
เป็นข่อยวะ
ไปสิบ่อยากได้ข่อยเนาะ นั่ง ต้มหมักปีนแม่
อืม
อ่าแพทบ่าวกัปตันเบิดบอก
ตัดบ่
เอาไปอย่าไปเบิ่งไก่นะเด้
ยังยัง มันทันได้หมด
แพทแพทมันดับ
อืม
มันได้เป็นไม่ถึงเลย
สบายดีบ่
อืม บ่ธรรมดาอยู่ว่า มีแสงสวย
คุยน้ำซุปมันเบิดแล้ว
มันคือยังหยาบ
เบิดอะยังเดียว
ปลาหนามเบิดบัดนี้
น้ำน้ำมันหน่อย
เลือดจะตอนโคโลเคเลอยู่
ตอน จะมันยัง
บ่เพิ่นต้ม เฮิงเนาะอุ้ยเนาะตอนแรกก็พอดีนะ
เอาไปทันเปื้อยหักว่า
ประมาณ
คนซับกับคนล่ามซับมันโบดอืม
มันจะเอาเบียร์ลง
มันก็จะเอาเบียร์เนี่ยเลย
บักสะล่ำซับไก่ก็อยาก
เบียร์ใจ
เอาเอาเบียร์ลงให้มันพลอย
เป็น อืมมันอยากเป็นเนื้อเป็นกระดูกเบิด
ให้จับเอาที่กะไหวเนาะ
รอบแรกเราเอามีดไปซับ
<laughs> หมุนไปตรงนี้
มีดมันมีดงามของนางเอกเพิ่นอีก มันแบบจักไปสอบพ่อเท่านั้นว่าโอ้ยละยอมคน หายหัวกันอีกคอย นะฮะคอยผู้อยู่เฮือนก็ยังหาบ่พอว่ะ
ไปเอาอีกแล้ว
อืม
เอาโทรศัพท์มันนะ เล่นไปเล่นมาจนหุดจนตอกรหัสเจอ
จับไข่
โทรศัพท์แม่
ใจ
<laughs> จนยอม
สัตว์กระดับ
โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดสำนีกัปตันสิปิดคลิปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวกัปตันเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี
มาดี
สบายดี
ไปดิ